ในค่ำคืนวันนี้นะครับฟุตบอลคาราบาวคัพนะครับเดินทางมาถึงรอบ 16 ทีมสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้นะครับในเวลาตี 3:15 นาทีครับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันนี้จะเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับการเยือนทีมอย่างนิวคาสเซิลนะครับเกมนี้จะจบลงอย่างไรไปดูเลยครับ สำหรับผลงานของทีมเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับลงเล่นไป 6 เกมหลังสุดชนะคู่แข่งไป 3 นัด แพ้คู่แข่งไป 3 นัดฟอร์มการเล่นไม่ดีซะเลยครับโดยเฉพาะเกมนัดล่าสุดครับเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้โดนแมนซิตี้นะครับบุกมายำถึงถิ่นนะครับ3-0เป็นเกมที่แมนยูหมดปัญญาสู้ไม่มีทางสู้เลยแม้แต่นิดเดียวครับ ซึ่งปัญหาหลักๆของแมนยูตอนนี้นะครับอยู่ที่เกมรุกฝืดเลยครับเกมรุกนะครับไม่ว่าจะจัดใครลงเล่นนะครับฟอร์มการเล่นไม่ได้ซะเลยครับเกมรุกตอนนี้มีปัญหาจริงๆครับสำหรับทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ส่วนทีมเยือนนะครับอย่างนิวคาสเซิลนะครับผลงาน 6 เกมหลังสุดในการลงเล่นชนะคู่แข่งไป 3 นัด เสมอไป 2 แล้วก็แพ้คู่แข่งแค่เกมเดียวเท่านั้นครับฟอร์มการเล่นก็ถือว่าค่อนข้างโอเคแล้วครับเป็นทีมที่แพ้ยากมากๆแล้วนิวคาสเซิลเป็นทีมที่มีทีมเวิร์กดีมากๆด้วยครับ ส่วนนี้คือ 11 ตัวจริงที่คาดว่าจะลงเล่นในเกมค่ำคืนวันนี้ของทั้งสองฝั่งนะครับเริ่มที่แมนยูไนเต็ดก่อนครับระบบการเล่น 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูนี้เป็นอังเดรโอนาน่านะครับคู่เซนเตอร์วารานจับคู่กับแม็กควายแบ็กซ้ายเลกิลอนแบ็กขวาดาโลครับมิดฟิลด์แดนกลาง 2 คนครับอีริกเซนจับคู่กับโซฟิยานอัมราบัตแผงเกมรุก 4 คนนะครับด้านขวาเป็นแอนโทนีด้านซ้ายกานาโชตัวปั้นเกมเป็นเมสันเมาและหน้าเป้าเป็นราสมุสฮอยลุนครับ ส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับวันนี้ระบบการเล่น 4-3-3 ครับจัดเต็มนะครับผู้รักษาประตูเป็นนิกโป๊ปคู่เซนเตอร์จามาลรัสเซลจับคู่ฟาเบียนแชร์แบ็คขวาลีปลาเมนโตนะครับแบ็คซ้ายแมตต์ทาร์เก็ตส่วนแดนกลาง 3 คนนะครับโจเอลลินตันบรูโน่กิลมาไรโจวิลล็อกนะครับแล้วก็กองหน้า 3 คนแอนโทนีกอร์ดอนนะครับคัลลัมวิลสันและมิเกลอัลมิรอนครับ ส่วนนี้คือสถิติที่เจอกัน head to head นะครับในฟุตบอลคาราบาวคัพครับ4เกมที่เจอกันปรากฏว่าแมนยูไนเต็ดทำได้ดีกว่าชนะไป 3 เกมครับส่วนนิวคาสเซิลชนะได้แค่เกมเดียวส่วนนัดล่าสุดที่คู่นี้เจอมานะครับเมื่อฤดูกาลที่แล้วเจอในเกมนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลคาราบาวครับปรากฏว่าเป็นแมนยูชนะไป2-0ครับ ดูจาก head to head แล้วนะครับถึงแม้ว่าแมนยูจะมีสถิติ head to head ที่ดีกว่านิวคาสเซิลก็ตามครับแต่อย่างไรก็ตามถ้าเกิดดูจากฟอร์มการเล่นณชั่วโมงนี้ก็ต้องบอกว่านิวคาสเซิลเกมนี้ผมมองว่านิวคาสเซิลดูดีกว่าเลยครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทีมเวิร์กนะครับเกมรับเหนียวแน่นมากทีมเวิร์กดีสุดๆเกมรุกก็ถือว่ามีทีเด็ดส่วนแมนยูไนเต็ดนะครับเกมนี้ครับเกมรับก็ถือว่าโอเคเริ่มที่จะดีขึ้นนะครับแต่เกมรุกไม่ได้เลยนะครับเกมรุกตอนนี้แมนยูมีปัญหาครีเอทีฟในการเข้าทำการต่อบอลนี่ไม่ดีซะเลยครับทีมเวิร์กนี่แย่สุดๆครับดังนั้นเกมนี้ผมมองว่าทีมอย่างนิวคาสเซิลมีโอกาสสูงเลยครับที่จะสามารถบุกมาสร้างเซอร์ไพรส์ได้ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับดังนั้น 90 นาทีผมมองว่าเกมนี้นิวคาสเซิลไม่น่าจะแพ้ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วครับ และเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคิดว่าเกมคู่นี้จะจบลงอย่างไรนะครับคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมตั้งเป็นรายการโปรดนะครับกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะสุดท้ายนะครับฝากทุกคนไว้ด้วยแล้วกันนะครับปีนี้ข่าวดีมากๆครับฟุตบอลคาราบาวครับไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดแล้วก็ทาง TikTok ด้วยนะครับเกมคู่แมนยูกับนิวคาสเซิลนะครับจะถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีช่องหมายเลข32ในเวลา 3:15 น.ส่วน TikTok นะครับจะถ่ายทอดสดเกมระหว่างลิเวอร์พูลครับบุกไปเยือนทีมอย่างบอร์นมัธนะครับในเวลา 2:45 น.นะครับใครดูคู่ไหนชอบคู่ไหนก็ไปเปิดดูกันได้เลยในคืนนี้ครับ